คุณติ๊ก คุณน้อย เจ้าของธุรกิจออกแบบจัดสวนที่สร้างรายได้ถึงหลักแสนต่อเดือน ซึ่งทั้งคู่ก็มีเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น นั่นคือ การมีรายได้อย่างต่อเนื่องแม้หยุดทำงาน
สวัสดีค่ะ ติ๊กพิริยาพรวันทวงศ์
สวัสดีครับ ผมธีระวัฒน์ วันทวงศ์นะครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง Diamond Director ครับ เราทั้งคู่นะครับเป็นเจ้าของธุรกิจออกแบบจัดสวนครับ ตอนนี้เราทำธุรกิจออกแบบจัดสวนควบคู่กับธุรกิจเลกาซี่ครับ ตอนนี้มีรายได้มากกว่า 300,000 บาทต่อเดือนครับ
รายได้เพิ่มนะคะจากธุรกิจเลกาซี่แต่เราไม่ต้องลงทุนเพิ่มแถมสุขภาพทั้งสองคนนะคะดีขึ้น อย่าด่วนปฏิเสธในสิ่งที่เราไม่รู้เพราะเราอาจหามันอยู่ทั้งชีวิต
อย่าทำตัวเหมือนนาฬิกา ที่ดูเหมือนจะเดินไปต่อข้างหน้าแต่สุดท้ายก็วนกลับมาที่เดิมผมธีระวัฒน์ วันทวงศ์สวัสดีครับ
ติ๊กพิริยาพรวันทวงศ์สวัสดีค่ะ
เราทั้งคู่นะครับทำธุรกิจออกแบบจัดสวนนะครับควบคู่กับธุรกิจเลกาซี่ครับตอนนี้ดำรงตำแหน่ง Diamond Director ครับก่อนอื่นเลยนะครับขอบคุณครอบครัวที่อบอุ่นครับครอบครัว Together ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณลมใต้ปีกของเราที่ทำให้เราทั้งสองคนมีวันนี้นะครับ Together Trust ครับ เราได้ยินเรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเรารู้สึกยังไงครับหลายคนอาจรู้สึกว่า ยากเป็นไปไม่ได้ก็เลยเลือกที่จะไม่ลงมือทำ หลายคนบอกว่าเป็นไปได้แต่ยากก็ทำแบบกล้าๆกลัวๆหลายคนบอกว่าถ้าคนอื่นทำได้เราต้องทำได้สิ หลายคนมองว่านี่คือจิ๊กซอว์ที่ตามหาทั้งชีวิต หลายคนสามารถเปลี่ยนความเชื่อเป็นความจริงได้ เราทั้งสองคนครับเริ่มต้นด้วยความไม่พร้อมครับเรามีลูกเล็กๆครับแล้วก็ทำธุรกิจออกแบบจัดสวนงานเหนื่อยอยู่แล้วครับการที่จะต้องมาทำอะไรเพิ่มขึ้นโดยที่ไม่รู้ว่าเราจะประสบความสำเร็จได้จริงหรือเปล่าผมเลยเลือกที่จะปฏิเสธตั้งแต่ตอนเริ่มต้นครับแต่ผู้หญิงที่ยืนข้างๆผมครับเธอบอกว่าอย่าด่วนปฏิเสธในสิ่งที่เรายังไม่รู้เพราะเราอาจรอสิ่งนั้นอยู่ทั้งชีวิตเธอบอกครับว่าเธอสามารถเปลี่ยนความเชื่อเป็นความจริงในธุรกิจนี้ได้ครับ
ค่ะในวันที่เราเริ่มต้นนะคะเรามีธุรกิจจัดสวนที่ต้องดูแลทั้งหมด3สาขานะรายได้เนี่ยดีอยู่แล้วนะคะเป็นหลักแสน ตัวติ๊กเองนะคะเอะใจนะคะอยากหาอะไรทำเพิ่ม เพราะว่าในธุรกิจจัดสวนเนี่ยคุณน้อยเนี่ยเขาเป็นเสาหลักนะคะของครอบครัวถ้าไม่มีเขานะคะรายได้ในครอบครัวเราเนี่ยเป็นศูนย์ทันทีณตอนนั้นนะคะก็เลยพยายามมองหาว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรดี วันที่ได้มีโอกาสได้ฟังเรื่องราวของธุรกิจเลกาซี่ค่ะมีคนรอบข้างมาบอกเราว่าทำไม่ได้หรอกเพราะเรามีข้อจำกัดเรื่องของเวลาเราแทบจะไม่ค่อยมีเวลาว่างแต่ณตอนนั้นนะคะตัวติ๊กเองมองว่าเฮ้ยนี่มันคือโอกาสอ่ะมันคือโอกาสที่จะทำให้วิถีชีวิตเราดีขึ้นณตอนนั้นนะคะตัดสินใจจัดเวลาที่มีอยู่นะคะไปเรียนรู้กับโค้ชที่ประสบผลสำเร็จนะคะไปเรียนรู้ใน RA เราออกไปทำเนื้องานนะคะมีทั้งคนตอบรับมีทั้งคนปฏิเสธนะคะแต่ตลอดเส้นทางนะติ๊กไม่เคยเอาน้ำลายราคาถูกของใครบางคนนะคะมาทำลายความฝันราคาแพงของเราจนทำให้เราทั้งสองคนนะคะประสบผลสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเราสองคนเนี่ยทำธุรกิจจัดสวนมาเนี่ยหลายปีมาก เราแทบจะไม่เคยปฏิเสธงานกับลูกค้าเลยนะคะเพราะเราอยากได้ผลลัพธ์ที่เพิ่มมากขึ้นแต่พอวันที่เราทำธุรกิจเลกาซี่ค่ะประสบผลสำเร็จ เราทั้งสองคนเลือกที่จะทำงานได้นะคะแล้วที่สำคัญนะคะเรามีเวลาให้ครอบครัวเรามากขึ้น เรานะคะตัวติ๊กเองเนี่ยติ๊กมีความฝัน เพื่อนๆเห็นบ้านหลังนี้ไหมคะ ติ๊กอยากสร้างบ้านที่ต่างจังหวัดมากๆเมื่อปีที่แล้วนะคะ ติ๊กไปสร้างบ้านนะคะด้วยเงินเลกาซี่นะคะทุกบาททุกสตางค์นะคะ มูลค่า 2.5 ล้านบาทด้วยเงินสดนะคะตอนนี้เสร็จเรียบร้อย เป็นยังไงคะสวยไหมคะ เนี่ยค่ะถามว่าเราสองคนนะคะวันนี้เรามีความเชื่อแล้วเราก็ลงมือทำแต่เราก็ยังทำธุรกิจส่วนตัวทั้งสองอย่างอยู่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าวันนี้ที่เราทำธุรกิจประสบผลสำเร็จเพราะเราบริหารเวลาและจัดการเวลาอย่างไร
เคล็ดลับการบริหารเวลาของเรานะครับก็คือจัดการกับโจรขโมยเวลาครับ โจรขโมยเวลาคืออะไรก็คือกิจกรรมที่ไม่ทำให้เราประสบความสำเร็จครับ โจรขโมยเวลาของทุกคนคือกิจกรรมอะไรบ้างครับ เราแค่ลดละเลิกเราจะมีเวลามากขึ้นครับเปรียบเสมือนกับการต่อจิ๊กซอว์ความสำเร็จนะครับ เราจะมีเวลามากขึ้นแล้วเราก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น พอเราพูดถึงความสำเร็จเรานึกถึงอะไรครับต้องบอกตรงๆนะครับว่าตอนแรกเลยเนี่ยผมเข้าใจว่าความสำเร็จเนี่ยคือการมีรายได้เยอะๆเริ่มเอะใจนะครับตอนที่ทำธุรกิจออกแบบจัดสวน3สาขารายได้มากขึ้นครับแต่ว่าสุขภาพแย่ลงและก็ไม่มีเวลา ตอนนั้นรู้เลยครับว่าธุรกิจส่วนตัวไม่สามารถให้ในสิ่งที่เราต้องการได้ สิ่งที่เราต้องการจริงๆในชีวิตคืออะไรครับ รายได้เพิ่มมีเวลาเพิ่มแล้วก็สุขภาพดี วันนั้นนะครับรู้เลยครับว่าเราต้องมาจัดลำดับความสำคัญใหม่ในธุรกิจส่วนตัวแล้วก็ในธุรกิจเลกาซี เรามีโอกาสคุยกันกับคุณติ๊กครับ ธุรกิจส่วนตัวครับเริ่มต้นครับเราต้องมีความรู้เราต้องมีประสบการณ์ในงานจัดสวนครับเราไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์เลยครับเราต้องจ้างคนมาทำให้ดูมาสอนเราลองผิดลองถูกนับครั้งไม่ถ้วนเลยครับ
ในธุรกิจ Legacy นะคะ เราไม่จำเป็นต้องมีความรู้ แต่วันนี้เราแค่ Copy โค้ดที่ประสบผลสำเร็จนะคะ เรียนรู้อยู่ใน RA ออกไปลงมือทำต่อเนื่อง เราก็สามารถที่จะประสบผลสำเร็จได้
ธุรกิจส่วนตัวครับเราต้องลงทุนครับเราต้องเอาเวลามาแลกกับเงินครับเราต้องเอาสุขภาพมาแลกกับเงินครับไม่มีเงินก็ไปกู้ครับหลายคนนะครับเอาเงินเก็บทั้งชีวิตมาลงทุนโดยที่ไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จได้จริงหรือเปล่า
ในธุรกิจ Legacy นะคะ เราเริ่มต้น2คนเนี่ยลงทุนแค่หลักร้อย แต่เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่าสร้างรายได้รวมให้เรา2คนนะคะ มูลค่ารวมมากกว่า 10 ล้านบาท
ธุรกิจส่วนตัวครับขยายสาขาเราจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มแล้วเราก็จะมีความเครียดมากขึ้นครับ
ในธุรกิจ Legacy นะคะ ยิ่งเราขยายสาขามากเท่าไหร่ ยิ่งช่วยให้คนประสบผลสำเร็จมากเท่าไหร่ รายได้กลับเพิ่มมากขึ้น
ธุรกิจส่วนตัวครับเราจะได้เจอความเสี่ยงครับแล้วความเสี่ยงครั้งนี้วิกฤตโควิดนะครับส่งผลไปทั้งโลกเลยหลายคนนะครับหลายธุรกิจถึงขั้นล้มละลายเลยทีเดียว
ในธุรกิจ Legacy นะคะ ยิ่งประสบปัญหาเรื่องโควิด ตอนนี้คนหันมาดูแลเรื่องสุขภาพเนี่ยเยอะมากๆ ทำให้ตลาดสุขภาพของ Legacy นะคะ ตอนนี้เป็น New High ทุกๆเดือน
ธุรกิจส่วนตัวครับเราเป็นเสาหลักของรายได้ครับถ้าไม่มีเรานะครับเสาหลักจะกลายเป็นเสาหักทับคนในบ้านโดยทันที
ธุรกิจ Legacy นะคะ เราไม่ใช่สาเหตุหลักของรายได้ วันที่เราสามารถสร้างเครือข่ายจนประสบผลสำเร็จ เราสามารถหยุดทำแต่รายได้ไม่หยุด
วันนั้นครับคือวันที่เราตัดสินใจประสบความสำเร็จเด็ดขาดในธุรกิจเลกาซี่ครับเพราะเราเชื่อมั่นว่าวันที่เราประสบความสำเร็จครับรายได้เราจะมากขึ้นนะครับมีเวลาที่มากขึ้นและมีสุขภาพที่ดีเพราะว่าเราเห็นหลายคนที่ประสบความสำเร็จได้ผลลัพธ์แบบนี้ส่วนในธุรกิจส่วนตัวครับเราจะได้รายได้และได้ทำในงานที่เรารักจะดีกว่าไหมครับว่าถ้าเราได้ทำในงานที่เรารักทำงานที่เราชอบแล้วเราสามารถประสบความสำเร็จเหมือนที่เราตั้งใจเอาไว้ ทุกท่านครับเราเชื่อไหมครับว่างานที่ให้ความสุขคู่กับความสำเร็จมีอยู่จริงครับผมมีภาพนั้นมาฝากเพื่อนๆครับ
ค่ะ ตัวที่เองนะคะ ได้มีโอกาสนะคะไปจัดสวนนะคะ ก็คือให้กับคุณไอซ์คุณล่ำนะคะ กับคุณไอซ์นะคะสองคนนี้นะคะล่ำเนี่ยเป็นคนที่เราไปเปิดโอกาสให้นะคะ อดีตเนี่ยเป็นวิศวกรนะคะ โรงงาน ปัจจุบันเนี่ยลาออกจากงานประจำแล้วนะคะ เป็นตำแหน่ง Diamond Director ที่มีรายได้มากกว่า 300,000 บาทนะคะ คุณล่ำเนี่ยไปเปิดโอกาสให้กับน้องไอซ์นะคะ ซึ่งเป็นพนักงานประจำตอนนี้น้องไอซ์ก็ลาออกจากงานประจำเหมือนกัน เป็นตำแหน่ง Ruby Director นะคะ มีรายได้มากกว่า 100,000 บาท วันที่เขามาคุยกับเรานะคะเขาบอกเราว่าถ้าเขาประสบผลสำเร็จสิ่งแรกที่เขาจะทำคือเขาจะซื้อบ้านให้กับครอบครัว แล้วเขาอยากให้เราสองคนเนี่ยไปจัดสวนให้ เมื่อเดือนนี้ละคะเราสองคนนะไปจัดสวนเป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ให้เขา เรารู้สึกว่าเฮ้ยธุรกิจเนี้ยมันดีมากเลยอ่ะมันได้ทั้งความสำเร็จแล้วมันได้ทั้งความสุข วันนี้เราสองคนนะคะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่สามารถจัดการและบริหารเวลา จนสามารถทำธุรกิจได้ประสบผลสำเร็จทั้งสองอย่าง เป็นกำลังใจเพื่อนๆนะคะ ลองทำนะในสิ่งที่เราไม่เคยทำแล้วเราจะได้ในสิ่งที่ไม่เคยได้ วันนี้นะคะพวกเราทำได้ก็เชื่อมั่นว่าทุกคนประสบผลสำเร็จได้ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูซูมกันทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
สวัสดีครับ
แล้วก็ผู้ชมนะคะที่อยู่ทาง Facebook แล้วก็ทางไลฟ์นะคะต่างๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
พีเตอร์ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ